สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
มาริโอ้หลังปลูกต้นรัก ‘จันจิ ลุ้นข่าวดีในปีหน้า ก่อนโดนทักแทบไปไม่เป็น เป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนของวงการบันเทิงสำหรับคู่ของพระเอกซุปตามาริโอ้ เมาเร่อ กับหวานใจสาว ‘จันจิ จันจิรา ที่คบหาดูใจกันมาร่วม เก้า ปีแล้ว ถึงแม้ว่าแฟนๆ ไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์หวานๆออกสื่อโซเชียลมากเท่าไหร่ แต่ก็รู้เลยว่าเป็นรักดีๆที่มั่นคงและลงตัวเป็นอย่างมาก ล่าสุดใครที่รอข่าวดีของคู่นี้ก็เตรียมตัวลุ้นได้เลย เมื่อมาริโอถามอาจารย์คฑาชินบัญชร ถึงเรื่องดวงความรักในรายการสามแซบและเมื่อโดนเปิดไพ่เช็คดวง อาจารย์คฑาถึงกับร้องอื้อหือ พร้อมกับบอกว่าเราจะมีคนมาแย่งชิง เขาจะมาแย่งโอ และมีความสุขประสบความสำเร็จ แต่ต้องระวังเล็กๆในปีหน้า อาจจะมีงอนกันเข้าใจผิดกันนิดนึง ทางด้านแพทณปภาพิธีกรถามต่อทันทีว่า แล้วอย่างนี้จะมีเกณฑ์มีข่าวดีไหมคะ อาจารย์คฑาก็เผยว่าอาจารย์อยากให้มีข่าวดีช่วงปีหน้าเลย ปีมะโรง ปีมะเมีย ปีวอก สามปีนี้แต่งงานได้เลย
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ